สวัสดีค่ะพี่เมย์เมทินีแฮนด์เมดค่ะสำหรับคลิปนี้พี่เมย์จะสาธิตวิธีการเปลี่ยนสีไหมโดยที่ให้จุดเชื่อมต่อตรงนี้มันไม่เหลื่อมกันถ้าเราดูแบบนี้นะดูแถวนี้นะคะแถวนี้เราจะเห็นว่าสีส้มมันมากกว่าตัวสีเหลืองเห็นไหมคะเพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้เทคนิคการเปลี่ยนสีเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการถักโดยที่ เราจะดึงตัวหลักนี้ขึ้นไปแล้วงานตรงนี้มันจะไม่สะดุดค่ะถ้าเราจะมีการเปลี่ยนสีไหมแล้วจะทําให้แถวตรงนี้ไม่สะดุดนะคะแถวที่หนึ่งเราเปลี่ยนโดยการที่ถักสีที่เราต้องการก่อนสีที่เราต้องการคือสีส้มพี่ถักวนรอบค่ะถักวนรอบมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้ตอนที่มันจะเชื่อมกัน ให้เราใส่ตัวมาร์กเกอร์นำหน้าตัวนี้ไว้ให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่เรามีการเปลี่ยนสีไหมเอามาร์กเกอร์ใส่ไว้นะมาร์กเกอร์ตัวนี้ใส่เพื่อให้รู้ว่าจุดเปลี่ยนสีไหมคือตัวนี้วิธีเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดให้เราเอาหัวไม้นิดนะคะ แทงด้านหลังห่วงนี้ห่วงที่อยู่ข้างล่างแล้วดึงขึ้นมาค่ะดึงขึ้นมามันจะมีสองห่วงแบบนี้แล้วนิดสองห่วงนี้พร้อมกันแล้วเราก็ถักนิดเราต่อถักนิดวนวงกลมไปจุดเชื่อมต่อเรามันจะไม่แตกต่างเดี๋ยวถักไปอีกระยะหนึ่งพี่จะเปลี่ยนอีกสีหนึ่งให้ดูค่ะ เรามาดูวิธีเปลี่ยนสีไหมหลังจากที่พี่ถักสีเหลืองไปนะคะเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อนตรงนี้นะเราเลื่อนมาร์กเกอร์ค่ะจุดนี้จุดที่เราเปลี่ยนแถวที่หนึ่งเราจะเอาไหมเข้ามาไหมที่เราจะเปลี่ยนอยู่ข้างหลังค่ะเหลือหางไว้นิดนึงซ่อนไว้ด้านหลังถ้าเป็นด้านขวาก็จับแบบนี้ไหมอยู่ข้างหลังนะคะเอาเอานิ้วเนี้ยกดไว้ นิดปกติก่อนค่ะแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งยังไม่ต้องไปทําอะไรกับมันแค่ถักนิดเอาใหม่เข้ามาแบบนี้แล้วตรงที่ที่เป็นสีเดิมตรงนี้เราดึงได้นะคะเราถักด้วยสีใหม่ที่เราเปลี่ยนวนหนึ่งรอบ เทคนิคของการเปลี่ยนสีจะอยู่ตรงแถวที่สองค่ะเดี๋ยวเราถักวนมาแล้วมาเลื่อนมาร์คเกอร์พี่จะเปลี่ยนตรงนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งใช้วิธีโยงขึ้นวิธีเปลี่ยนสีไหมนะคะพี่เมย์จะทําให้ดูอีกวิธีหนึ่งวิธีแรกที่เราทําให้ดูก็คือการโยงใหมขึ้นมาอีกวิธีเป็นวิธีที่สองเป็นวิธีข้ามข้ามห่วงทั้งสอง ทั้งสองวิธีนะคะจะทําตอนที่เป็นแถวที่สองเหมือนกันแถวที่หนึ่งจะเป็นการเปลี่ยนสีไหมเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ดูนะตรงนี้พอมาถึงตรงจุดมาร์กเกอร์เราเลื่อนมาร์กเกอร์ค่ะเวลาเราเลื่อนมาร์กเกอร์เราก็เลื่อนแบบนี้เลื่อนมาร์กเกอร์มาพอเลื่อนมาร์กเกอร์มาอยู่ฝั่งทางขวามือเส้นนี้เป็นสีเดิมเราจะเอาเส้นใหม่เนี่ยค่ะเส้นใหม่เอามัดผ่านด้านหลังมัดธรรมดา แบบนี้นะมัดเหลือหางนิดนึงเอาไว้เก็บทีหลังมัดห่วงธรรมดาเนี่ยค่ะนี่นะอย่าแน่นมากรูดห่วงตรงนี้ลงมารูดห่วงตรงนี้ลงมานะเอามาให้ชิดชิดแล้วเราก็ดึงให้แน่นนะค่ะอันนี้เป็นการต่อไหมแบบง่ายแล้วไม่ให้เส้นเนี้ยมันหลุดแถวที่หนึ่งของการเปลี่ยนสีไหมหลังจากที่เปลี่ยนเข้าไปนะคะเปลี่ยนสีไหมเข้าไป อันนี้เป็นสีเข้มนะพอเปลี่ยนสีไหมเข้าไปแถวที่หนึ่งเราจะถักเหมือนกันค่ะคือถักวนไปก่อนถักนิดวนไปก่อนหนึ่งรอบแถวที่สองถึงจะเป็นแถวที่เราจะทําเทคนิคการเปลี่ยนสีเดี๋ยวพี่จะทําให้ดูทั้งสองวิธีแล้วให้คุณเลือกเองว่าคุณชอบวิธีไหนวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองได้งานออกมาเหมือนกันค่ะแต่ว่าอย่าลืมเท่านั้นเองอย่าลืมตรงมาร์เกอร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้คุณก็ถักนิดวนไปก่อนหนึ่งรอบการเปลี่ยนสีแถวที่หนึ่งจะถักวนไปก่อนถักวนมาการเปลี่ยนก็โดยการมัดด้านหลังแบบนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนสีนะแถวที่หนึ่งของการเปลี่ยนสีไหมนะคะสลับสีไหมเราจะถักวนมาโดยที่ยังไม่ต้องไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเนี่ค่ะจนถึงห่วงสุดท้าย ห่วงสุดท้ายเราเลื่อนห่วงแล้วเรามาดูงานเดี๋ยวพี่เอาตรงนี้ออกมาก่อนเอามาเกอรอออกมาก่อนอ่ะเรามาดูงานค่ะตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้เทคนิคการการสลับนะคะแล้วเราถักต่อไปเลยมันจะทําให้ลายตรงนี้มันเป็นคลื่นมันมีวิธีทําอยู่สองวิธีที่พี่ทําคลิปให้ดูนะวิธีที่หนึ่งก็คือดึงตัวนี้ขึ้นมานะดึงห่วงนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็ถักนิดพร้อมกันแบบนี้ แล้วถักวนตามลายอีกวิธีหนึ่งค่ะวิธีนี้ก็ง่ายปกติเวลาเราถักนิดเราจะแทงแบบนี้นะคะเราจะใช้วิธีสลิดห่วงสลิดห่วงก็คือเลื่อนห่วงนี้มาโดยที่ไม่ถักห่วงที่ต่อจากมาร์กเกอร์เราไม่ถักเราถักห่วงที่สองค่ะอันนี้เป็นวิธีที่สองวิธีที่หนึ่งพี่เมย์สาธิตแล้วตอนต้นนะคะ,ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ถักนิดวนไป เราถักวนตามผังลายไปเรื่อยๆพอวนกลับมารอบที่สองหลังจากที่เราเลื่อนมาร์คเกอร์ห่วงที่เราสลิดเราก็ถักนิดปกติมันก็จะได้งานออกมาเป็นตัวสีส้มที่พี่ถักให้ดูเนี่ยค่ะตรงจุดนี้ลายมันก็จะเชื่อมต่อกันอันนี้เป็นเทคนิคการสลับสีคุณก็ลองเลือกดูว่าคุณจะใช้วิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองลองเลือกดูนะ ชิ้นงานที่พี่ถักอยู่เนี่ยเป็นเสื้อรหัส MF029 ค่ะพี่เมย์สาธิตวิธีการถักเสื้อนิตติ้งท็อปดาวเป็นเสื้อพื้นฐานเลยนะคะแล้วก็ลายก็เป็นลายพื้นฐานมือใหม่หัดถักถ้าจะถักตามพี่เมย์ก็ลองตามไปดูคลิป MF029 ค่ะพี่เก็บไว้ที่อัลบ,บั้ม playlist YouTube ของพี่เมย์นะคะชื่ออัลบ,บั้มก็คือสอนถักเสื้อบายพี่เมย์รหัสเสื้อ MF029 รายละเอียดจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะก็ลองอ่านดูกดติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะที่ YouTube ช่องพี่เมย์เมที่นีแฮนด์เมดค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ